นิทานพื้นบ้าน เรื่อง พระยากง พระยาพาน ในครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พญาพานกษัตริย์ผู้มีเดชานุภาพ แห่งนครศรีวิชัย ทรงระลึกว่า พระองค์ก็ได้เคยประกอบกรรมชั่ว อันยิ่งใหญ่ถึงสองครั้ง ทำให้เกิดความปริวิตก และหวาดหวั่นในผลกรรม นั้นยิ่งนัก พระองค์จึงให้อัญเชิญ พระอรหันต์และพระสงฆ์ ที่มีในแคว้นศรีวิชัย มาประชุมพร้อมกัน เพื่อปรึกษา หาวิธีบรรเทาอกุศลกรรมนั้น การประชุมพระสงฆ์สาวกครั้งนั้น เป็นสันนิบาตใหญ่สมัยหนึ่ง เป็นเหตุให้สถานที่ที่ประชุม นั้นมีนามว่าธรรมศาลา มาจนถึงทุกวันนี้ อนันตริยกรรมของพระยาพาน ที่เป็นสาเหตุของการประชุมณ ตำบลธรรมศาลาในครั้งนี้ มีเรื่องเล่าสืบกันมาว่าดังนี้ ยังมีพระยาองค์หนึ่งทรงพระนามว่าท้าวสิกราช ครองนครศรีวิชัย มีโอรสหนึ่งชื่อว่า พระยากง ได้เป็นผู้ครอบครองนครสืบต่อจากท้าวสิกราช เมื่อมเหสี พระยากงประสูติโอรสนั้น โหราจารย์ทำนายลักษณะของกุมารว่า จะเป็นผู้มีเดชานุภาพ เป็นที่เกรงขาม แต่กุมารนี้ จะกระทำปิตุฆาต พระยากงทราบฉะนั้นจึงให้นำไปทิ้งเสียให้ตาย แต่มเหสียังมีใจอาลัยรักในโอรสอยู่ จึงได้คบคิดกับจารบุรุษ นำกุมารไปฝากไว้กับยายหอม ให้ยายหอมเป็นผู้เลี้ยงดูไว้ ยายหอมเป็นคนที่ไม่มีลูก จึงเลี้ยงกุมารนั้นไว้ ด้วยความรักใคร่เสมอลูกในไส้ของตน จนกุมารนั้นเติบใหญ่รุ่นหนุ่ม จึงได้ลายายหอมท่องเที่ยวไปจนถึงเมืองราชบุรี ขณะที่กุมารเที่ยวอยู่ในเมืองราชบุรีนั้น มีเหตุการณ์ขึ้น ทำให้กุมาร มีบุญวาสนาสูงส่งขึ้นจากสภาพความเป็นบุตร ยายหอมชาวไร่คือมีช้างศึกของพระยาราชบุรีเชือกหนึ่ง อาละวาดสลัด หมอควาน ไล่แทงผู้คน ไม่มีผู้ใดปราบช้างได้ แต่ครั้น ช้างไล่แทงกุมาร กุมารก็จับช้างกดไว้กับดินได้ ทำให้หมอควานช้างช่วยกันจับช้างได้สำเร็จ ความทราบถึงพระยาราชบุรี พระยาราชบุรีจึงรับสั่งให้พากุมารเข้าไปเฝ้า และครั้นได้พิจารณาดูลักษณะ ก็ทราบว่ากุมารผู้นี้ เป็นผู้มีบุญญาธิการ จะเป็นกำลังของตนต่อไปภายหน้า จึงรับกุมารไว้เป็นโอรสบุญธรรม เลี้ยงดูด้วยความรักใคร่ ครั้งนั้นเมืองราชบุรีเป็นเมืองขึ้นของเมืองศรีวิชัย ถึงปีพระยาราชบุรี ต้องนำดอกไม้เงิน ดอกไม้ทองไปถวายพญากงเจ้าเมืองเป็นประจำ กุมารโอรสบุญธรรมเห็นเข้าจึงถามว่า เหตุใดจึงต้องทำเช่นนี้ ครั้นทราบเหตุแล้ว ก็ทูลแก่พระยาราชบุรี ให้งดการถวายดอกไม้เงิน ดอกไม้ทอง ในปีนั้นเสีย แล้วลงไปตั้งซ่องสุมผู้คนเตรียมกำลัง ไว้ต่อสู้กับพระยากงที่ตำบลหนึ่ง มีผู้มาอาศัยสมัครกับกุมารเป็นจำนวนมาก ฝ่ายพระยากง ครั้นไม่เห็นเครื่องบรรณาการของพระยาราชบุรีดังเช่นเคย ก็รู้ได้ว่า พระยาราชบุรีเป็นกบฏ จึงยกกองทัพมาล้อมเมืองราชบุรีไว้ พระยาราชบุรีให้โอรสบุญธรรม เป็นแม่ทัพสู้ รบป้องกันเมือง กุมารชวนให้พระยากงชนช้างต่อสู้กันที่ ระหว่างกลางนครทั้งสอง และกุมารฟันพระยากงคาคอ ช้างสิ้นพระชน สถานที่นั้นได้ชื่อว่า ถนนขาด ครั้นแล้วกุมารก็ให้ยกรีพลไปยังเมืองศรีวิชัย ยึดเอาบ้านเมืองไว้ใต้อำนาจ คำพยากรณ์ของโหราจารย์แห่งนครศรีวิชัยว่า โอรสของพญากง จะกระทำปิตุฆาต ก็สมจริง ดังคำทำนายไว้ และกุมารนั้น ได้ประกอบอนันตริยกรรม ประหารบิดาของตน โดยไม่รู้ความจริง ธรรมเนียมกษัตริย์แต่โบราณนั้นเมื่อปราบปรามได้เมืองใด ย่อมเข้าครอบครองเมืองนั้นยึดเอาปราสาทราชมณเฑียร ตลอดจนมเหสีของเจ้าเมือง เดิมเป็นของตน กุมารแห่งเมืองราชบุรีก็ตั้งใจจะกระทำตามประเพณีของผู้ชนะ คือจะถือเอามเหสีของพระยากงเป็นของตน แต่ในขณะที่เดินผ่านธรณีประตูไปนั้น เทวดานิมิตเป็นแมว แม่ลูกอ่อนนอนขวางอยู่ ทำให้กุมารต้องเดินข้าม โลกแมวปรากฏ ถึงกิริยาอันหยาบคายของเจ้าเมืองใหม่ แม่แมวจึงตอบว่า เราเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่มารดาของท่านเองแท้ๆ ท่านยังคิดมิชอบจะเอามาเป็นเมีย กุมารได้ยินดังนั้นก็สะดุ้งใจคิดสงสัยอยู่ จึงตั้งสัตย์อธิษฐานว่า ถ้ามเหสีพระยากงเป็นมารดาของตนจริงๆแล้วไซ ขอให้ปรากฏน้ำนม ไหลออกมาจากยุคนถันของนาง พอสิ้นคำอธิษฐานก็ปรากฏว่ามีน้ำนมไหลออกมาจากเต้านมของมเหสี มเหสีพิษดูกุมารมีรอยแผลเป็นที่หน้าผาก ก็จำได้ว่าเป็นแผลเป็นเพราะกระทบผ่านที่รองรับเมื่อแรกประสูติ รู้ว่าเป็นโอรสของตนแน่แม่ลูกจึงรู้จักกัน แล้วนางได้เล่าให้ฟังถึงเรื่องราวในอดีต ตั้งแต่ เมื่อโหราจารย์ทำนายลักษณะ จนถึงที่นางมอบให้ยายหอมเป็นผู้เลี้ยงดู เมื่อกุมารได้สดับเรื่องราวฉะนั้น ก็หวนโกรธยายหอมเป็นกำลังว่า ยายหอมรู้แล้วว่าตนเป็นโอรสของพญากง แต่กลับมาปิดบัง ความ ไม่บอกให้รู้เลย จนเป็นเหตุให้เขาได้ทำปิตุฆาต ถือว่าเป็นบาปหนัก ความเกรี้ยวโกรธทำให้ขาดความยับยั้ง จึงไปจับยายหอมฆ่าเสีย ทิ้งศพไว้ให้แร้งกากิน บ้านยายหอมก็เรียกกันว่า โคกยายหอม แต่ครั้งนั้นเป็นต้นมา ครั้นกุมารได้ครอบครองบ้านเมืองเป็นใหญ่ในนครศรีวิชัยแล้ว ก็ไม่มีความสุข ได้แต่วิตกและหวาดหวั่นในผลกรรมว่า กระทำบาปใหญ่ถึงสองครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ได้ฆ่าพระบิดาของพระองค์เอง แล้วยังมาซ้ำ กระทำผิดอีกครั้งที่สอง โดยการประหารยายหอมผู้เลี้ยงดูมา มีคุณเสมอ มารดาผู้คนในเมืองก็พากันถวายนามพระองค์ว่า พานราชา ด้วยเหตุฉนี้พระยาพานจึงให้อาราธนาพระอรหันต์เจ้า และพระสงฆ์มาประชุม เพื่อมาปรึกษาหาทางบรรเทาโทษหนักให้เบาบางลง สันนิบาตแห่งพระอรหันต์และสาวกทูลพระยาพานว่า อกุศลกรรมอันยิ่งใหญ่ที่ได้กระทำแล้วจะมีผลร้ายทุเลาได้นั้นมีหนทาง ก็แต่เมื่อ มหาบพิตรได้สร้างมหาเจดีย์สูงชั่วนกเขาเห็น พญาพานก็รับเอาคำแนะนำของพระอรหันต์ และให้ก่อ ฐานราก มหาเจดีย์ขึ้นณที่ที่พระพุทธเจ้าเคยเสด็จมาบรรทม ให้องค์พระเจดีย์นั้น สวมพระแท่นเอาไว้ ท้าวมหาพรหมก็เสด็จมาจากสวรรค์ นำเอาของใหญ่ตีสามโมงเสียงกระหึ่ม จากเช้าถึงค่ำมาหนุนไว้ใต้แท่นพระบรรทมด้วย พระยาพานจึงให้ก่อองค์ พระเจดีย์ขึ้นเป็น ลอมฟางสูงชั่วนกเขาเห็น บรรจุพระกันตธาตุ คือพระเกี้ยวแก้วไว้องค์หนึ่ง เมื่อพระเจดีย์แล้วเสร็จ ให้มีการฉลองเจ็ดวันเจ็ดคืน เมื่อเสร็จการสร้างพระมหาเจดีย์และเสร็จงานเฉลิมฉลองสมโภช พระยาพานเสด็จขึ้นไปทางเหนือ นมัสการพระบรมสารีริกธาตุในเมืองต่างๆมีเมืองลำพูนเป็นต้น สิ้นเวลาเก้าปีจึงได้เสด็จกลับมาปกครองนครศรีวิชัยดังเก่า พระมหาเจดีย์สูงชั่วนกเขาเห็นของพระยาพานนี้ ตำนานกล่าวต่อมาว่ามีผู้ดัดแปลงและปฏิสังขรณ์หลายครั้ง เป็นกษัตริย์ไทยบ้าง มอญบ้าง เปลี่ยนรูปสันฐานไป ดังที่เราเห็นอยู่ในเวลานี้ก็คือ พระปฐมเจดีย์แห่งนครปฐมนี่เอง ข้อคิด ข้อที่หนึ่ง ถึงลูกจะเป็นคนอย่างไร แม่ก็ยังรักและห่วงหาอาทรอยู่ตลอดไป ไม่มีเสื่อมคลาย ข้อที่สอง ความโกรธทำให้ขาดสติ และความยั้งคิด เมื่อก่อไฟเผาตัวเอง ซึ่งอาจจะกระทำสิ่งที่ไม่ควรจะกระทำ ฉะนั้นพึงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ ข้อที่สาม การอบรมเลี้ยงดูลูกตั้งแต่เยาว์วัยเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะเด็กจะซึมซับสิ่งที่อบรมสั่งสอนไปทีละเล็กละน้อย โดยไม่รู้ตัว ข้อที่สี่ การที่พ่อแม่ให้คนอื่นเลี้ยงดูลูกแทนตน ทำให้เด็กขาดความอบอุ่น และเกิดปมด้อย อาจแสดงออกในทางก้าวร้าว เพื่อทดแทนสิ่งที่ขาดไป